Hello everyone, welcome back to English Online Class. สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ของพวกเรา ขอโทษที่ให้รอนานนิดนึงนะคะ วันนี้มีปัญหาเล็กน้อย ทุกคนคงรอคุณครูอยู่เลยเนาะโอเค
ใช่ครับ
วันนี้นะคะเป็น grammar อีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในหนังสือของนักเรียนในบทที่1นะคะ ก็คือ present continuous with future meaning มันก็คือ present con ในความหมายเกี่ยวกับอนาคตนะคะ ปกติ present con เนี่ย นักเรียนจะจำว่าอะไรใช้ยังไง ปกติเราจะใช้ present continuous พูดถึงเรื่องที่มันเป็นเหตุการณ์ที่เรากำลังทำอยู่ในขณะที่เราพูดใช่ไหมคะกำลังดำเนินการอยู่ณตอนนั้นที่พูดอย่างเช่น I am speaking now ฉันกำลังพูดอยู่ตอนนี้มันเป็น tense present con กำลังทำแต่ present con สามารถเอามาใช้พูดถึงเรื่องอนาคตได้ด้วย บ้านใครไม่ปิดไมค์บ้านใครดูการ์ตูนอยู่ โอเค ขอบคุณค่ะ หลาย ๆ คนก็คงรู้แล้วแหละว่า present con เนี่ยมันพูดถึงเรื่องอนาคตได้ด้วย แต่แล้วทีนี้มันจะซ้ำซ้อนกับการใช้ will กับ be going to ใช่ไหมว่านักเรียนจะใช้มันยังไงแล้วมันต่างกันยังไงอ่ะเรามาดูกัน ต่างกันนิดเดียวค่ะ โอ้เอฟเฟกเยอะ ปกติเราเรียนมาแล้วเมื่อวานคือ will กับ be going to เอาไว้พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคต ขนาด will กับ be going to เนี่ยยังแตกต่างกันเลย อันนี้ยังจำได้อยู่ใช่ไหม
แตกต่างกันมากเลยครับ
will กับ be going to ต่างกันยังไง will เพิ่งตัดสินใจนะเดี๋ยวนั้น แต่ be going to เนี่ยตัดสินใจหรือว่าตั้งใจเอาไว้แล้ว100%ว่าจะทำอ่ะมาดูการใช้ present con ที่พูดถึงอนาคตกันค่ะ เราจะใช้ present con พูดถึงเรื่องที่จะเกิดในอนาคต โดยที่มันจะเกิดขึ้นแน่ๆ เกิดขึ้นแน่ๆ หรือมันเป็นสิ่งที่เราเนี่ย วางแผนเอาไว้แล้ว มีการแบบวางแผนเอาไว้แล้วว่า อุ๊ย วันพรุ่งนี้ตอน10 โมงฉันเนี่ยจะไปกินข้าวต้มกับแม่ อะไรอย่างเงี้ย มีการเตรียมการไว้แล้ว โดยสิ่งที่เตรียมการไว้อาจจะเตรียมเงินเอาไว้แล้ว ใส่กระเป๋าตังค์ไว้แล้ว หรือไม่ก็บอกแม่ไว้แล้วว่าแม่10 โมงนี้เดี๋ยวไปกินนะ แม่เตรียมตังค์ไว้เลยนะเงี้ยเป็น present con ได้ มีการเตรียมการไว้แล้วคำบอกเวลาเหมือนเดิมค่ะ ถ้าพูดถึงอนาคตมันจะมีคำบอกเวลาแบบนี้อยู่ใช่ไหม เหมือนกับ future simple tense เลย ก็ this evening เย็นนี้ เย็นนี้ก็เป็นคำบอกอนาคตได้ ยังไง ตอนนี้ตอนที่คุณครูพูดอยู่เนี่ยมันเย็นหรือยัง มันยังไม่ตอนเย็นเลย มันยังตอนบ่ายใช่ไหมแสดงว่าครูพูดถึงตอนเย็นนี้แสดงว่ามันเป็นอนาคตได้ Tonight คืนนี้ tomorrow พรุ่งนี้ this weekend next week next month next year อะไรพวกเนี้ยคำเหมือนกับ future simple tense เลยที่นักเรียนใช้ได้ นี่คุณครูไม่ทวนนะคำบอกเวลามันเหมือนเดิม มาดูโครงสร้างนิดหน่อยเผื่อบางคนลืม present continuous tense โครงสร้างไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ โครงสร้างเหมือนเดิมเป๊ะๆเลย ถึงแม้ว่าเราจะใช้ในรูปแบบที่ต่างไปจากเดิม บอกเล่านักเรียนใช้ประธานตามด้วย is am are is am are พวกนี้เราเรียกว่าอะไรลูก verb to be ใช่ไหม verb to be is am are นี่คุณครูไม่ต้องสอนแล้วใช่ไหมว่า ประธานเป็นอะไรถึงจะใช้ตัวไหน เรารู้กันอยู่แล้วเนาะ เหมือนกับ be going to เลย แต่ keyword ของ present con คืออะไร คือคำกริยาช่องที่หนึ่งที่เติม ing เป็นการบอกว่ากำลังจะทำอะไรนั่นเอง เวลาเป็นปฏิเสธนักเรียนเอา not เข้ามาไว้หลัง is am are แล้วเวลาเป็นคำถามนักเรียนก็แค่เอา is am are ไปไว้หน้าประโยคแล้วก็ใส่ question mark ถ้านักเรียนอยากทำให้มันกลายเป็นคำถามแบบ WH question ทำยังไงคะ ไหนขอหนึ่งคนตอบเร็ว มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ฮัลโหล
ครับ ได้ยินครับ
ถ้าเราอยากทำมันเป็น WH question นักเรียนจะทำยังไง ถ้าเป็นแบบนี้ is am are วางข้างหน้ามันยังเป็นประโยคคำถามแบบ yes no question อยู่ ถ้านักเรียนไม่อยากได้คำตอบแบบ yes แบบ no นักเรียนทำยังไงคะ เพิ่มอะไรมาข้างหน้า
WH ใช่ไหม
พวก question words พวก WH question ที่เป็นคำถามใช่ไหม what where when why อะไรพวกนั้นแหละ สามารถเอามาไว้ข้างหน้าได้เขาเรียกว่า question words คำถามมันก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นแบบ WH question แบบต้องตอบแบบบรรยายนั่นเองค่ะ อ่ะ ยกตัวอย่างดีกว่าเนาะ ตัวอย่างประโยคที่เป็น present continuous แล้วพูดถึงอนาคต They are seeing the doctor next month. พวกเขากำลังจะไปพบหมอเดือนหน้า ทำไมเราไม่ใช้ be going to หรือทำไมเราไม่ใช้ will ล่ะ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกแตกต่างกันค่ะนักเรียน ถ้าคุณครูใช้เป็น are แล้วก็ verb ที่เติม ing แบบนี้ หมายความว่า พวกเขาเนี่ยจะไปพบหมอแน่ ๆ ไปพบแน่นอน เพราะมีการเตรียมการบางอย่างไว้แล้ว อย่างเช่นอะไรเอ่ย หมอนัด คุณหมอเนี่ยให้ใบนัดมาแล้วว่าวันที่เท่านี้เดือนที่เท่านี้เนี่ยต้องมาพบหมอ เราจึงสามารถใช้ tense present con ได้ หรือเราเองนี่แหละเป็นคนที่โทรไปนัดหมอเรียบร้อยแล้วว่าหมอเดือนหน้าวันที่เท่านี้ เดี๋ยวไปพบนะปวดท้องมากไม่สบายอย่างเงี้ย เป็น present con ได้ เพราะว่าโทรนัดไปแล้ว ต่อไปอีกสักตัวอย่าง I'm studying English this weekend ประธานเป็น I verb to be ก็เลยใช้ am verb ช่องที่หนึ่งตรงนี้ก็คือ study ใช่ไหมคะ เราเติม ing เข้าไปก็เป็น studying ฉันกำลังจะ เวลาแปล present con แบบอนาคตนะ เราจะมีคำว่าจะอยู่ด้วยเด็กๆกำลังจะ ฉันกำลังจะเรียนภาษาอังกฤษสุดสัปดาห์นี้ หมายความว่าอะไร เรียนแน่ๆ สุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษแน่นอน เพราะว่าแม่จ่ายเงินไปแล้ว โทรบอกคุณครูจองคอร์สเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ต้องเรียนก็จะกลายเป็น tense present con แต่ถ้าคุณครูใช้ I am going to study English this weekend ถ้าครูใช้ be going to อ่ะ ความหมายมันจะเปลี่ยนไปลูก เปลี่ยนไปยังไง หมายความว่าตั้งใจว่าจะเรียนเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยตั้งใจว่าเอออยากตัดสินใจแล้วว่าอยากจะเรียน แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้จ่ายเงิน อาจจะยังไม่ได้ลงคอร์สอะไรเรียบร้อยนั่นเองอ่ะเปรียบเทียบกันดีกว่า ประโยคนี้ไม่ใช่ present con ประโยคนี้คืออะไรคะ be going to ประโยคนี้เป็น be going to ใช่ไหม be ก็คือ verb to be ตัวนี้ แล้วก็ going to I am going to play football on Saturday ฉันเนี่ยจะเล่นฟุตบอลในวันเสาร์ จะเล่นในวันเสาร์ มีการวางแผนแล้วก็ตั้งใจไว้แล้วว่าวันเสาร์เนี่ยจะเล่น แต่ว่าไม่ได้เตรียมการอะไรเลย แค่คิดแค่ตั้งใจว่าจะเล่น ฟุตบอลก็ยังไม่มีลูกเลย เพื่อนก็ยังไม่ได้โทรนัดเลยว่าใครจะเล่นบ้าง แค่ตั้งใจว่าจะเล่นเฉยๆ แต่ถ้าเป็นประโยคนี้ใช้ present con นะ I am playing จาก play เฉยๆเนี่ย เอา play มาเติม ing I am playing football on Saturday ฉันกำลังจะเล่นฟุตบอลในวันเสาร์นี้ วันที่พูดเนี่ยอาจจะเป็นวันศุกร์วันพฤหัสวันพุธก็ได้กำลังจะถึงแล้ววันเสาร์เนี่ยกำลังจะเล่น ให้ความหมายว่าวางแผนเอาไว้แล้ว มีการเตรียมการพร้อมสำหรับการเล่นแล้ว อย่างเช่นยังไงคะไมตี้อย่างเช่นอะไร เตรียมการไว้แล้วยังไง เห็นไมตี้เต้นอยู่ก็เลยถามไมตี้อาจจะมีการเตรียมการว่าจองสนามฟุตบอลไว้แล้วนะ หรือว่าโทรนัดเพื่อนๆทั้งทีมนั่นแหละว่า วันเสาร์นี้8 โมงเจอกันที่สนามบอลนะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ present con มีการจัดเตรียมแล้วก็วางแผนไว้แล้ว วันเสาร์นี้จะเกิดขึ้นแน่นอนการเล่นฟุตบอลเนี่ย สรุปสั้นๆ will เพิ่งตัดสินใจนะเดี๋ยวนั้นตอนที่พูดใช่ไหมคะ อันนี้keyword เนาะจำง่ายๆ be going to ล่ะ be going to จะสรุปว่าไงดี ให้มันแตกต่างกันแต่ละตัว Be going to ก็ตัดสินใจไว้แล้ว ตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำตั้งใจไว้100%เลยว่าจะทำแต่ถ้าเป็น present con is am are ตามด้วย verb ing ใช่ไหม เป็นแผนการในอนาคต วางแผนไว้แล้ว แล้วก็มีการเตรียมการสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นแน่นอน พอจะเห็นความแตกต่างเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดกัน ในหนังสือ Class Book ของนักเรียนนะคะ หน้าที่ 11 จะมี part ที่ 3 อยู่ ทุกคนเปิดหน้าที่ 11 part 3 ค่ะ Please open your class book on page 11 ใช่ หน้านี้แหละ 11 มีอยู่นิดเดียว แบบฝึกหัดเขาให้มา
ครับ
เจอแล้วยัง เจอแล้วยัง ไหนเดินเลื่อนดูหน้าแต่ละคนหน่อยสิไหนใครทำแบบฝึกหัด part ที่3แล้วกดหัวใจไว้ได้เลย แต่ใครยังไม่ทำก็เดี๋ยวเรารอเฉลยไปพร้อมกัน อยากรู้ว่าใครทำไว้แล้วบ้าง อุ๊ย มีด้วยอ่ะ บัวกดหัวใจแสดงว่าเสร็จแล้วใช่ไหม ทิ้ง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 ทำแล้ว อ้าวทำสองคนเองเหรอ ห้องเรามันมี58ใช่ไหมรวมกันแล้ว หายไปไหนอีก11 12คนแน่
กาฟิวหายครับ
กาฟิลไปไหน
ครูหนูหายหนูหาย
มันเช็คชื่อได้สินะเนี่ยนี่ครูต้องรีบ
ข้าวตังกดหัวใจไม่เป็นค่ะ
กดหัวใจไม่เป็น มันจะมีตัวสติกเกอร์ใช่ไหมคะ ที่เป็นรูปหน้าอีโมจิอ่ะ
ตรง reaction
ใช่ใช่
กดตรง reaction
ใครยังไม่ทำ part 3 ทำแป๊บเดียว
ครับ
แล้วเดี๋ยวเฉลย
ครับ
คนที่อ้าวหายไปไหนคนนึง ใครออก อันนี้พวกเรารู้ข่าวแล้วใช่ไหมว่าพวกเราจะได้เรียนวิชาอื่นด้วยแบบนี้ รู้แล้วยัง รู้แล้วเนาะ
ยังครับ
อ้าว คิมตั้งใจมากเลย คิมตั้งใจมากครับ โชติกมาศทำได้ไหมลูก โอเคไหม Are you okay?
ถ้าแยกทำเป็น part part แบบนี้มันจะง่ายหนูแค่ทำให้มันถูกต้องตามโครงสร้างของ present con ใช่ไหมใน part ที่3อ่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอามารวมกันหมดอ่ะ มันจะเริ่มยากละ อันนี้ไม่ยากเพราะว่ามันแยกกันอยู่ part 3เนี่ย complete the sentences use the present continuous tense นักเรียนแค่ทำประโยคให้สมบูรณ์โดยที่ทำให้อยู่ในโครงสร้างของ present con นั่นเอง ก็ประธานตามด้วย is am are แล้วก็ verb ช่องที่หนึ่งที่เขาให้มาแล้วใช่ไหมคะในวงเล็บเติม ing เข้าไป ข้อแรกเขาเฉลยมาแล้วนี่ Have you finished? สอนศิลป์ ไม่ใช่ โอเค คุณครูจะเฉลยแล้วนะ ห้าข้อเอง แล้วก็ข่าวดีวันนี้มีข่าวดีจะบอกด้วยว่า จะมีแบบทดสอบเก็บคะแนนให้ด้วยใน Google Form 10 คะแนนแน่ ดีใจด้วย เดี๋ยวเราจะได้ทำกันหลังจากจบภาคนี้
ค่ะ
แล้วเจ้าพวกที่เหลือหายไปไหนล่ะเนี่ย จะได้ทำไหมเนี่ยแบบฝึกหัดเก็บคะแนนด้วยนะ Annie, have you finished? Are you okay? ง่ายละสิ ยิ้มเชียวแสดงว่าง่าย
อีแซดมากเลยครู
ยากมากเลยครับครู
อ่ะเฉลยเลยดีกว่า ข้อที่หนึ่งเหมือนกันไหม อันนี้คุณครูพิมพ์เองมาจากหนังสือเนาะ มันก็เหมือนกับในหนังสือนั่นแหละ I am meeting Ben at 1 o'clock this afternoon.
Very good.
ฉันเนี่ยกำลังจะไปพบเบน ตอนเวลาเท่าไหร่1 นาฬิกา บ่ายนี้ใช่ไหมคะ เขาให้คำกริยามาแล้วในวงเล็บคำว่า meet ที่แปลว่าพบ จริงๆเขาไม่ได้พิมพ์ไว้ข้างหลังใช่ไหม แต่หัวไว้ข้างหลังแหละ ประธานเป็น I นักเรียนอย่าลืมต้องเติม verb to be เข้าไปด้วยก็คือ am นั่นเอง ชอบมีคนลืม verb to be ข้อที่สองอ่ะข้อที่สองค่อยมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ We แล้วก็ blank ช่องว่างมา a train at 3:30 แล้วก็ verb ช่องที่หนึ่งให้คำว่า catch มาครับ
ทำไมครูค้างอ่ะ
ใครเรียกครับ ใครเรียกคะ
และครับคุณ
อะไรนะคะ
ครูครับ เน็ตเป็นเขาไม่ดีครับ
อ๋อ โอเค โอเค เจอปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตใช่ไหม อ่ะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินอยู่เนาะ
จริงครับ
อ่ะ verb ช่องที่หนึ่งที่เขาให้มาคือคำว่า catch ที่แปลว่าจับ
ครู
catch ที่แปลว่าจับใช่ไหม แต่ถ้าเอาไปแปล
ทำไมครูค้างอ่ะ
ครูค้างเหรอ
ครูไม่ได้ค้างแต่ว่าเน็ตของเขาแต่เน็ตของ
ครูไม่ค้างครูไม่ได้ค้าง เป็น
ครูไม่ได้ค้างแต่ว่าเน็ตเป็นที่เน็ต
ที่เน็ตหรือเปล่าเป็นที่เน็ตเธอหรือเปล่า
ครูปกติใช่ไหม
เป็นที่เน็ตประมาณ 300 ล้านเปอร์เซ็นต์
อ่ะไหนใครได้ยินครูกดหัวใจมารัวๆจ้าอ่ะใครกดหัวใจมา
ใช่ครูปกติจะ
ว่าของคุณครูไม่ได้ค้างแต่
ครูครับกดได้แค่ครั้งเดียวครับ
คนที่ค้าง คนที่ค้างคือเพื่อนใช่ไหมโอเค
กดแล้วครับกดแล้วครับ
โอเคแสดงว่าครูค้าง
กดแล้วค่ะ กดแล้ว
โอเค
กดแล้ว
หรือเปล่า
ข้อที่สองนี้คุณครูจะเฉลยให้ก่อนดีไหม
กดแล้ว
หรือว่าจะเรียกเฉลยเลยแล้วกัน อ่ะทำให้มันอยู่ในรูป present con ขอเป็น คิม คิมละกัน อ่ะคิมมา คิมมาเฉลยข้อสองแล้วกันครับ ว่าหนูเติมอะไร ไม่ยากเกินไป อ่ะพูดให้ฟังก็ได้
We are
อือหือ
We are
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
catching
catching
a train at
off
first
half
past three.
มี flirt ด้วยเหรอ half past three นะ อ่ะ เฉลยนะคะ ข้อนี้นะ เพื่อนตอบว่า we are แล้วก็ catching catch นี้ก็เติม ing เข้าไปถูกแล้ว ไหนเฉลยของครูคุณครูทำไปแล้วนี่ แป๊บนึงนะ โอเค ถูกแล้วถูกแล้วลูก อ่ะ เฉลยตามนี้เลยคิมตอบถูกแล้วเก่งมากครับ พวกเรา กำลังจะขึ้นรถไฟ catching a train ไม่ได้แปลว่าจับรถไฟนะ แต่แปลว่ากำลังจะขึ้นรถไฟตอนเวลา3นาฬิกา30นาที half past three ก็คือ3นาฬิกาแล้วก็ผ่านมาแล้วครึ่งชั่วโมงนั่นเองก็คือ3ครึ่งนาทีนั่นแหละ3นาฬิกา30นาที ต่อไปข้อ3ข้อนี้อาจจะยากสำหรับบางคน เพราะมันไม่ใช่ประโยคบอกเล่ามันเป็นประโยคคำถาม ขอเป็น พี่ปีดานายละกันอ่ะปี ปีอยู่ไหนแล้ว โอเคอ่ะปีเฉลยข้อ3ครับ
Are you visiting your grandparents after school?
พี่ปีขึ้นต้นด้วย are แล้วก็ตามด้วย ประธานที่เขาให้มาแล้วใช่ไหมครับ
You.
คือ you แล้วก็ verb ช่องที่หนึ่งที่เขาให้มาคือ visit หนูทำยังไง เติม ing ใช่ไหม แค่นี้เลย ใครถูกแบบนี้บ้าง เหมือนกันหมดเนาะ Are you visiting your grandparents after school? ก็คือคุณเนี่ยกำลังจะไปพบคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าหลังเลิกเรียนใช่ไหม อันนี้เป็นคำถามค่ะ ถูกแล้วค่ะ ปีเก่งมากต่อไปข้อ 4 ขอเป็นไอซ์ดีกว่า <laughs> กวิสรา
The children are playing in a football match at 2 o'clock.
เมื่อกี้ไอซ์ตอบว่า the children are ใช้ are ข้อนี้อาจจะมีคนโดนหลอกก็ได้ children เป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ หมายความว่าเด็กๆ เด็กจำนวนมากกว่าหนึ่งคน เพราะฉะนั้นใช้ are ถูกหรือยัง ถูกแล้วนะ แล้วก็คำว่า play เอามาเติม ing playing เก่งมากทุกคน เด็กๆกำลังจะเล่นในการแข่งขันฟุตบอลตอนเวลา 2 นาฬิกา ต่อไปข้อ 5 นี่คุณครูอ่านชื่อตามชื่อที่หนูตั้งเลยนะ มิง มิงป.6/2
What film are you watching at the cinema tonight?
อือหือ What film แล้วเพื่อนขึ้นต้นด้วยอะไรก่อนลูก ขึ้นต้นด้วย are เนาะ เพราะว่ามันเป็นประโยคคำถาม
Are you
ต้องเอา verb to be ไว้หน้าประธาน ประธานก็ให้คำว่า you มาค่ะ Are you watching? โอเค What film are you watching at the cinema tonight? หนังเรื่องอะไรที่คุณกำลังจะดูที่โรงหนังคืนนี้ คืนนี้เนี่ยไปดูแน่นอน แต่ดูเรื่องอะไร ข้อสุดท้ายแล้วเป็นคนสุดท้ายในช่องแชทเลยดีกว่าว่าเป็นใคร ผู้โชคดีคนสุดท้ายก็คือโชกุน โชกุน โชกุน โอเค โชกุนมาแล้วแต่วันนี้โชกุนไม่เปิดกล้องอะคะ
ครูเน็ตผมไม่ดีครับครู
อ๋อ โอเค ได้ไหม แต่ว่าตอบได้อยู่ใช่ไหม
โอ้โห
อ้าว โชกุนหายแล้วทุกคน โชกุนยังอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
โอเค ตอบได้เลยลูก
คาเฟ่
<laughs> เน็ตเพื่อนไม่ดีจริงๆด้วย ทุกคนได้ยินเพื่อนตอบไหมคะ
ไม่ครับไม่ได้ยิน
ไม่ ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินค่ะ
ได้ยินนิดเดียวใช่ไหมครูได้ยินคำว่าคาเฟ่นิดเดียว โอเค ไม่เป็นไรเน็ต
ผมไม่ได้ยิน
ขอบคุณขอบคุณมากครับเฉลย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เจฟเป็นชื่อคน ชื่อคนคนเดียวเป็นเอกพจน์ดังนั้น verb to be ที่จะใช้กับเจฟก็คือ is ใช่ไหมคะ ใครจะเขียนย่อก็ได้นะ ไม่ผิดนะ เจฟเขียนเป็นapostrophe s ก็ได้นะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า go ที่เติม Ing ค่ะ Jeff is going to a cafe with his friend for his birthday lunch เสร็จแล้วใครถูกหมดบ้าง ใครถูกหมดไหน raise your hand ยกมือขึ้นซิสติ๊กเกอร์ยกมือมีใช่ไหม ว้าวห้าละหกทำไมวันนี้สมาชิกเราหายไปหลายคนจัง โอเคส่วนใหญ่ถูกหมด12คน มีคนกดหน้าร้องไห้ หมายความว่าไม่ได้ถูกหมดใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ จริงๆ เนื่องจากคุณครูเข้าช้าไปตั้ง10นาทีใช่ไหม จริงๆ แล้วมีแบบฝึกหัดอีกอย่างหนึ่งที่จะเฉลย แต่ไม่รู้ใครอยากดูเฉลยหรือเปล่า หน้านี้ที่เคยสั่งไป แล้วเดี๋ยวนักเรียนจะต้องไปทำแบบทดสอบเก็บคะแนนใน Google Form ด้วยจำนวน10ข้อ10คะแนน
อืม
ทำเสร็จ
อันนี้คิดว่าทุกคนน่าจะเสร็จแล้วเพราะคุณครูสั่งไว้นานแล้ว
แล้ว
ใช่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 
ใช่ไหม
ใช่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 ทำเสร็จแล้ว
มีคนไม่ทำไหม ทำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้ว
ตอนนี้บ่ายโมง40แล้วเหรอ เร็วจังเลย โอเคอ่ะ
ไม่ครับครูเพิ่ง38อยู่เลยครู
ประมาณคุณครูกะประมาณเอา โอเค คราวที่แล้วเนี่ยคุณครูแปลช่องนี้ให้ใช่ไหมช่องที่เคที่เนี่ยพิมพ์ไปหาแม็กกี้ Hi Maggie, are you coming to the art club meeting tomorrow after school? คุณครูเฉลยไปให้แล้วฝั่งนี้ สวัสดีแม็กกี้ เธอเนี่ยจะไปที่ชุมนุมศิลปะ พรุ่งนี้หลังเลิกเรียนใช่ไหม After that I'm meeting Layla in town. หลังจากนั้นฉันกำลังจะไปพบเลล่าที่เมืองด้วย กำลังจะไปพบเนี่ยจะได้ไปพบแน่นอน Do you want to come too? อยากจะไปด้วยไหม อันนี้คือเคที่พิมพ์ไปถามแม็กกี้ใช่ไหม ต่อไปฝั่งนี้ที่หนูต้องทำกันเองเนี่ย มีประมาณสองสามข้อ เป็นการตอบกลับของแม็กกี้ว่าเขาจะไปหรือไม่ไป อ่ะ มาดูเลยเฉลยแล้วกันไม่กี่ข้อ สวัสดีเคที่ No sorry เสียใจด้วยนะ โทษทีนะ ฉันเนี่ย จะไม่ไปที่ชุมนุมศิลปะ นักเรียนใช้ I don't หรือว่า I'm not นักเรียนใช้ตัวไหน I don't หรือ I'm not พูดถึงเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นใช่ไหมกำลังจะไม่ไปอ่ะไม่ไปก็เป็น I'm not ใช้เป็น present con
โอเค
โอเคนะ ข้อนี้ถูกไหม ถูกอยู่ไหมถูกอยู่นะ
ค่ะ
ครับ
Mom is หรือว่า are คะ Mom is driving me to New Town at 4 o'clock ใช่แล้วใช้
Is.
is เพราะว่า mom แม่คนเดียว แม่ไม่ได้มีหลายคนใช่ไหมใช้ is ที่ไม่ไปที่ชุมนุมศิลปะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยกำลังจะขับรถพาฉันไปนิวทาวน์เวลา 4 นาฬิกา ก็เลยไม่ไป ต่อไปต้องเลือกอีกแล้ว We will have หรือว่า we're having อันนี้ย่อมาจาก will นะ will have หรือ we're having tea with my grandma พวกเราเนี่ยจะดื่มชากับคุณย่า หรือพวกเราเนี่ยกำลังจะดื่มชากับคุณย่า จะใช้เป็น will หรือ present con เฉลย ใช้ตอนนี้ค่ะ present continuous เพราะมีการเตรียมการวางแผนไว้แล้ว ว่าจะไปที่นิวทาวน์เนี่ยเพื่อไปกินชาไปดื่มชากับคุณย่านั่นเอง But I like to see Layla too. แต่ฉันเนี่ยก็อยากจะไปเจอเลล่าเหมือนกันนะ What time are you หรือว่า what time you are meeting her? คำถามทำยังไง คำถามต้องเอา verb to be ไว้หน้าประธาน เพราะฉะนั้น are you ค่ะ What time are you meeting her? โอเคไหม ถูกหมดไหมสี่วงกลมนี้
ผิดข้อหนึ่ง
ถูกหมดเลยครับผม
เยี่ยม อ๋อ ผิดไหน ผิดข้อไหนลูก ผิดข้อไหน
ว่า
ข้อ5อ๋อ มันก้ำกึ่งใช่ไหมว่าจะใช้จะตัวไหนดี will ถ้า will เนี่ยเขาเพิ่งตัดสินใจ
หนูเหมือนกัน
ถ้าใช้ will เนี่ยหมายความว่า
หนูก็ผิดข้อห้า
ฟัง ถ้าใช้ will หมายความว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะตัดสินใจใช่ไหม แต่ใช้อันเนี้ยเขาตัดสินใจวางแผนไว้แล้วว่าออกจากเมือง4 นาฬิกาเนี่ยเพื่อจะไปดื่มชากับคุณย่า มีการเตรียมการวางแผนแล้ว เวลาใกล้หมดทีนี้เดี๋ยวนักเรียนเนี่ยต้องเข้าไปใน School Bike ใครยังเข้าไม่ได้บ้าง School Bike
ครูเนี่ยครูผมเปิดค้างไว้แล้วครู
โอ้ใจเย็นๆ เดี๋ยวคุณครูต้องเอาไปแขวนก่อน เดี๋ยวคุณครูจะเอาลิงก์ไปแขวนมาให้นักเรียนทำนะคะ แล้วคุณครูเนี่ยจะจำกัดเวลาด้วยให้ทำส่งไม่เกินบ่าย 3ตอนนี้เท่าไหร่
โอ้ ตอนนี้บ่ายโมง42
บ่ายสอง โอเค ก็มีเวลาทำประมาณ1 ชั่วโมง จริงๆ มันแค่10ข้อเองนะครูจะให้30 นาทีด้วยซ้ำไป ห้ามลอกกันนะคะ ห้ามก๊อปปี้ ห้ามทักถามเพื่อนเนาะ ลองทำดู เดี๋ยวคุณครูเอาไปแขวนไว้ใน
เออ
School Bike
ไม่ต้องห่วงเราทำแน่
<laughs>
ไม่ต้องเป็นห่วงเราทำแน่
โอเค
ไม่ต้องห่วง
แค่2 วิเอง
ทำด้วยตัวเอง
เราทำแค่ 2 วิเสร็จ
เนาะทำด้วยตัวเองเนาะ
2 วิเสร็จ
ไม่ต้องห่วง
ผมทำ
นักเรียนจะรู้
แค่ 2
ไม่ต้องห่วง
คะแนนได้เลย
วิเสร็จวงเล็บไม่เดา
ผิดหมดแน่
โอเค อ่ะ ปิดไมค์เดี๋ยวใครเข้าไม่ได้ก็ค่อยทักบอกคุณครูในไลน์แล้วกัน เสร็จแล้วนักเรียนลองเข้าไปดูครูไว้ แต่รอสักแป๊บหนึ่งนะ กว่าคุณครูจะไปแขวนเสร็จเนี่ย แป๊บหนึ่งโอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ Thank you for your attention. แล้วเจอกันใหม่
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ
มีคำถามไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
มีคำถามไหม
บ๊ายบาย
โอเค ลบ
ขอไม่ออกได้ไหมอ่ะ
อืม
อยากอยู่ต่อ